รุ่งเช้าในหมู่บ้านชายแดน ความเงียบสงบถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ ถนนดินแดงเลียบไปตามเชิงเขายังเปียกแฉะจากฝนเมื่อคืน รถกระบะเก่าจอดนิ่งตรงปากทางเข้า เสียงจักจั่นดังประสานกับเสียงนกแว่วหมาเป็นระยะ ที่ตรงนั้นมีศาลไม้เล็กๆตั้งอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ ศาลเก่าแก่แต่ยังมั่นคง ภายในมีรูปถ่ายขาวดำของชายหนุ่มในเครื่องแบบป่าไม้ สีซีดแต่รอยยิ้มอ่อนโยน ด้านข้างวางหมวกปีกกว้างที่สีลอกเกือบหมด กับวิทยุสื่อสารขึ้นสนิม ถัดลงมามีถ้วยเคลิบใส่ดอกไม้ป่าแห้งกับเศษธูปที่ทึ่งมอด พ่อขวัญพรานเฒ่าที่ใครๆในละแวกให้ความเคารพ ยืนพนมมืออยู่เบื้องหน้า เขาเอ่ยเสียงหนักแน่นบอกกล่าวต่อวิญญาณเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ไพรว่า ลูกหลานจะเข้าไปในป่าเพื่อหาพืชหาหญ้า ไม่ได้มาล่า หากมีผิดพลั้ง ขอให้ท่านเมตตานำทางออกมา กริชลูกชายวัย20ต้นๆยืนอยู่ข้างๆทำตามบิดาอย่างเงื้องะ เขาเพิ่งเข้าป่าลึกจริงๆครั้งแรก ใจเต็มไปด้วยทั้งความตื่นเต้นและหวาดหวั่น อีกด้านคือดนัย นักพฤกษศาสตร์หนุ่มจากมหาวิทยาลัย ใส่แว่น มีสมุดและกล้องติดตัว เขามาที่นี่ด้วยความตั้งใจ จะค้นหาเทียนคำผาหลง พืชหายากที่เคยมีบันทึกว่า พบตามซอกหินชื้นของภูเขาหินปูน ก่อนก้าวเข้าสู่เส้นทาง พ่อขวัญหันมาพูดเสียงเรียบ กฎของป่าจำให้ดี อย่าหยิบเกินที่ขอ อย่าลบหลู่สิ่งที่ไม่เห็น กลางคืนห้ามตอบรับเสียงเรียก และถ้าหลงป่า อย่าเดินเรื่อยเปื่อย ให้หยุด ตั้งสติ ฟังเสียงป่า ทั้งสองหนุ่มพยักหน้า แม้กริชยังไม่เข้าใจทั้งหมดก็พยายามจดจำ แสงแดดยามสายส่องลอดเรือนยอดไม้ลงมาเป็นลำ พื้นดินยังชื้นโคลน กลิ่นใบไม้หมักและดินเปียกคลุ้ง ดนัยมองรอบตัวอย่างทึ่ง เขาเห็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงสีแดงอมเขียวโผล่ริมลำธาร ใบกางเหมือนหม้อดักแมลง รองเท้านางรีเหลืองปราจีนบานอยู่ตามผาหินสีอ่อน ส่งสีเหลืองนวลตัดกับเขียวเข้มของป่า พ่อขวัญเดินนำอย่างชำนาญ คอยฟังเสียงและเหลียวดูรอยสัตว์ กริชเห็นรอยกีบของเลียงผาบนดินเปียกก็ตื่นเต้นรีบชี้ให้พ่อดู พ่อขวัญพยักหน้าบอกเบาๆว่า นั่นคือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ หากได้เห็นตัวจริง คือสัญญาณว่าเจ้าป่าเมตตา ไม่ไกลนัก ทั้งสามได้เห็นสมเสร็จตัวใหญ่สีดำขาวเดินช้าๆลงไปดื่มน้ำที่ลำห้วย มันตัวโตดั่งสัตว์จากยุคก่อนประวัติศาสตร์ เงียบสง่างามจนทุกคนเผลอหยุดดูอย่างไม่กระพริบตา ดนัยรีบจดบันทึกว่าเป็นการพบเจอที่หาได้ยากยิ่ง พ่อขวัญเตือนเสียงเบา ดูได้แต่ห้ามคิดแตะต้อง นี่คือของป่า เมื่อถึงเย็น พวกเขาตั้งแคมป์ใต้ต้นไม้ใหญ่ ก่อกองไฟเพื่อกันสัตว์และให้แสงสว่าง เสียงแมลงกลางคืนดังเป็นจังหวะ แต่ไม่นาน ลมเย็นแปลกๆก็พัดมา กลิ่นหอมหวานคล้ายดอกจำปีผสมกลิ่นน้ำผึ้งแทรกเข้าจมูก คริสเงยหน้าตามกลิ่น แล้วก็เห็นหญิงสาวรูปร่างงดงาม ยืนพิงต้นตะเคียนใหญ่ เธอผมยาวดำสนิท ผิวขาวนวล สวมผ้าซิ่นสีเขียวอ่อน ใบหน้างดงามดั่งเทพธิดา ดวงตาหวานเย้ายวน เธอยกมือเรียกช้าๆ แล้วเอ่ยเสียงอ่อนหวานว่า มานี่สิ ฉันรอเธอ กริดเหมือนโดนมนต์สะกด เขาลุกขึ้นก้าวออกไปโดยไม่รู้ตัว ดนัยเรียกห้ามแต่เขาไม่ฟัง ทันใดนั้น ใบหน้าที่งดงามกลับแปลเปลี่ยน ผิวซีดเผิดดวงตาดำสนิท ปากฉีกยาวถึงแก้ม เสียงหัวเราะแหลมสูงดังสะท้อนรอบป่า พ่อขวัญกระชากแขนลูกชายกลับ ฟาดกิ่งไม้ลงกองไฟให้แตกประกาย โปรยผงศักดิ์สิทธิ์ลงรอบวงไฟ ท่องคาถาเสียงก้อง นะมะพะทะ ขับไล่สิ่งไม่ใช่มนุษย์ ร่างนั้นกรีดร้องโหยหวนกรนสลายไปในเงาไม้ เหลือกลิ่นเน่าเหม็นราวน้ำมันศพลอยคลุ้งไปทั่ว กริดทรุดโทรมเหงื่อแตกท่วมร่าง รู้ตัวว่าเกือบเสียสีวิญญาณ เพราะความงามลวงตา คืนต่อมาทั้งสามตั้งแคมป์ใกล้ลำห้วยเล็กๆ ความมืดเข้ามาปกคลุมจนได้ยินแต่เสียงน้ำไหลและแมลงร้อง อยู่ดีๆ เสียงกบแปลกๆ ดังโหยหวนเศร้าๆแทรกขึ้นมา ดนัยเงี่ยหูฟัง แล้วรีบจดว่าเป็นกบตาโซก กบหายากที่มีดวงตาใหญ่ดำเหมือนเส้า ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นสัญญาณผีป่า เสียงนั้นก้องสะท้อนในความเงียบจนทุกคนขนลุก ไม่นาน เสียงฝีเท้าเบาๆ เริ่มเดินวนรอบเต็นท์เหมือนคนหลายคน แต่ส่องไฟฉายออกไปก็ไม่เห็นใคร เงาดำปรากฏอยู่ตามแนวไม้ ก้าวไปช้าๆ แต่ไม่เข้ามาใกล้กองไฟ ทุกครั้งที่หันไปมองตรงๆ เงาก็หายไป แต่พอหันกลับมาก็ปรากฏใหม่ คริสใจสั่นจะลุกขึ้นไปดู แต่พ่อขวัญห้ามเสียงแข็ง อย่ามองตาม อย่าตอบรับ แล้วหยิบสมุนไพรแห้งโยนลงกองไฟ ไฟลุกพรึบ เสียงกบตาโซกหยุดลงทันที เงาทั้งหมดหายไปพร้อมกัน เหลือความเงียบวังเวงที่ทำให้ทั้งสามไม่กล้าหลับ ค่ำคืนต่อมา เสียงฝีเท้าดังใกล้แคมป์ เงาดำใหญ่ตะคุ่มวนรอบกองไฟ พอเพ่งดูชัดเป็นเสือ แต่พริบตาต่อมากลับเป็นหญิงสาวแปลกหน้า แววตาเหลืองวาว ฟันคมแหลมยาว ร่างนั้นคำรามต่ำแล้วพุ่งเข้าหากองไฟ พ่อขวัญยกปืนแก๊ปบรรจุกระสุนเงินขึ้นเล็ง ยิงออกไปด้วยเสียงดังสนั่น กระสุนฝังเองเข้าซี่โครง ร่างนั้นกรีดร้องโหยหวนกลายเป็นเสือสมิงร่างใหญ่โผล่หนีหายไปในความมืด รุ่งสาว ทั้งสามตามรอยเลือดไป จนพบศพครึ่งคนครึ่งเสือนอนแน่นนิ่ง ครึ่งบนเป็นชายหนุ่ม ส่วนครึ่งล่างเป็นร่างเสือลายพาดกลอน พ่อขวัญพนมมือขออโหสิ กรรมใดทำไว้ก็สิ้นที่นี่ดนัยจดบันทึกด้วยมือสั่นไม่หยุด เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าตำนานพรานเก่าไม่ใช่เรื่องเล่า เมื่อบ่ายขากลับดนัยเห็นกอเทียนคำผาหลงอีก เขาอดใจไม่ไหวแอบตัดเพิ่มเกินที่ขอ พ่อขวัญเห็นแล้วเตือนแต่ไม่ทัน ป่าก็เงียบสนิท เสียงนกหายไป ทางเดินที่ชัดเจนกลายเป็นเหมือนกันหมด พวกเขาเดินวนเท่าไหร่ก็กลับมาที่เดิม เสียงหัวเราะของนางตะเคียนดังแว่วมาอีกครั้ง คริสใจเสีย ป่าลงโทษเราเพราะความละโมบแล้ว ขณะที่สิ้นหวัง จู่ๆปรากฏร่างชายในเครื่องแบบป่าไม้ยืนอยู่ไม่ไกล เสียงนกหวีดภาคสนามดังแผ่วๆ พ่อขวัญจำได้ทันทีว่าเป็นวิญญาณหัวหน้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ร่างนั้นเดินนำทั้งสามออกจากวงวน เส้นทางค่อยๆปรากฏชัด จนถึงปากทางที่ศาลไม้ตั้งอยู่ ร่างนั้นหันมาส่งยิ้มอ่อนโยน ก่อนจางหายไปกับสายลม พ่อขวัญวางของเซ่นเล็กๆต่อหน้าศาล กล่าวขอบคุณวิญญาณผู้พิทักษ์กริชพนมมือสัญญาจะเป็นพรานที่ปกป้องป่า ส่วนดนัยเอ่ยด้วยน้ำตาคลอ ว่าจะไม่เปิดพิกัด ไม่ละโมบเกินกว่าที่ป่าอนุญาต ลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้ไหวราวคำตอบรับ ธูปหน้าศาลลุกขึ้นเองเบาๆราวกับวิญญาณผู้พิทักษ์ยังเฝ้ามอง เรื่องราวครั้งนั้นสอนพวกเขาว่า ความงามที่ลวงตาอาจนำหายนะ ความละโมบทำให้หลงทาง แต่หากรู้จักพอและเคารพกฎของป่า ป่าจะเมตตาและเปิดทางให้เสมอ